ซอฟต์แวร์ SmartNet Manager 5.0 ประกอบด้วยส่วนประกอบ 2 ส่วน ส่วนแรกคือ SmartNet Server ซึ่งเป็นโปรแกรมติดตั้งที่เครื่องควบคุม หรือเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ในการควบคุมการให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่าย ที่เรียกว่าเครื่องลูกข่าย หรือ Client และส่วนที่ 2 คือ SmartNet Client ซึ่งเป็นโปรแกรมขนาดเล็กติดตั้งที่เครื่องลูกข่าย จะทำหน้าที่รับคำสั่งควบคุมต่างๆ จาก SmartNet Server และดำเนินการประมวลผลตามคำสั่งที่ได้รับมา การติดตั้งโปรแกรม SmartNet Manager ในการติดตั้งโปรแกรม SmartNet Manager นั้น ได้แบ่งการติดตั้งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน คือ 1. การติดตั้ง SmartNet Server 2. การติดตั้ง SmartNet Client 3. การติดตั้ง SmartNet Console การติดตั้งโปรแกรม SmartNet Manager Server หลังจากที่ใส่แผ่น CD เข้าไปแล้ว จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการติดตั้งโปรแกรม ให้คลิกเลือกที่ Install SmartNet Manager 5.0 Server หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง DOS ขึ้นมา ซึ่งแสดงว่าตอนนี้โปรแกรมกำลังทำการติดตั้ง ซึ่งโปรแกรมที่ติดตั้งนั้นคือ Microsoft .NET Framework 4.0 และ Microsoft SQL ระหว่างนี้ให้รอสักครู่ เมื่อทำการติดตั้ง Microsoft .NET 4.0 และ MySQL เสร็จแล้ว หน้าต่าง DOS จะปิดลงไป และมีหน้าต่างของการติดตั้ง SmartNet Manager Server ขึ้นมา ให้คลิกที่ Next หลังจากนั้น หน้าจอจะแสดงให้เลือกที่อยู่ของไฟล์ ให้คลิกที่ Next ระหว่างนั้นโปรแกรมกำลังทำการติดตั้ง ให้รอสักครู่ โปรแกรมจะแสดงคำว่า Installation Complete หมายความว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้คลิกที่ Close เพื่อปิดการติดตั้ง SmartNet Manager Server การติดตั้ง SmartNet Console ให้คลิกที่ Install SmartNet Manager 5.0 Console หลังจากนั้นจะมีหน้าต่างการติดตั้งปรากฏขึ้นมา ให้คลิกที่ Next รอสักครู่โปรแกรมจะทำการติดตั้ง หลังจากนั้นให้คลิกที่ Close เพื่อปิดการติดตั้ง SmartNet Manager Console